แรงศรัทธาครับ แรงศรัทธาครับ แรงศรัทธาของหลวงปู่ครับผม หลวงปู่สายทอง พระครูศรีธรรมโกวิทครับผม วัดบ้านดอนเกลือ ตำบลทุ่งเขาหลวง ตำบลบึงงาม อำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดเลยครับผม แรงบุญครับ ท่านครับ
เอาจานมาขอที่จาน โอ้ย มันจะเอาจานมาอยู่
คนหลังมาทำบุญหลายๆ ครับผม
เพิ่นจังบ่ได้
ไหลมาเทมาครับผม โอ้ จะดึง ตาสิลมก่อนนะครับ ใจ ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้าได้ไหม
ปีหน้าเทศเวศ
รับแสง
ว่าถือลูกปูแต่ว่า
แล้วเราสุดท้ายยังจงใส่บาตร
ฮะ